พี่คะ สุขุมวิทซอย 7ค่ะ โบ้จำเสียงที่คุ้นเคยนี้ได้ ใช่แล้ว ออยกลับมา ออยนั่นเอง ไม่เจอกันนานเลยนะ ออย สิ้นเสียงหญิงสาวก็เปลี่ยนจากสีหน้ายิ้มแย้มเป็นขมวดคิ้ว ขึ้นมาสิ ห้อง 169 เหมือนเดิมนะ หญิงสาวคนนั้นฟาดหน้าโบ้ไปทีหนึ่ง เปรี้ย ไอ้โรคจิต นี่แกรู้ห้องฉันได้ไง หญิงคนนั้นรีบโบกวิน แล้วซ้อนท้ายพี่วินคนอื่นไป ปล่อยให้โบ้กุมหน้าที่ยังคงเจ็บอยู่ แล้วได้แต่ฉุนคิด เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ ความจำเสื่อมหรือว่ายังไง โบ้ไม่รอช้า รีบขับตามไป แล้วซุ่มดูอยู่แถวหน้าคอนโด ห้องก็ห้องเดิมนี่หว่า จะไม่ใช่ได้ไง หลังจากนั้นเวลาที่โบ้ว่าง โบ้ก็มักจะมาดักที่หน้าคอนโดอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่เคยเจอออยอีกเลย โบ้ยังคงมาเฝ้าเรื่อยๆ หวังว่าจะได้เจอและเคลียร์ใจ จนวันหนึ่ง โบ้ทำงานเหนื่อยล้ามาก แต่ก็ยังไม่วายมาเฝ้าเหมือนเช่นเคย เลยเผลอหลับไปคารถไป จู่ๆก็มีเสียงน้ำไหลจากหัวลงสู่พื้น เปาะ แปะ โบ้ตื่นขึ้นมาและอุทาน ใครวะ โบ้อ่านมองดูรอบ เสียงก็มาจากข้างหลัง ฉันสิต้องถามว่านายเป็นใคร มาดักรอทุกวันแบบนี้ นายเป็นโรคจิตจริง ๆ ด้วย ฉันจะแจ้งตำรวจ หญิงสาวรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาโทร โบรีบห้ามเอาไว้ซะก่อน ผมโบไง จะไม่ได้เหรอที่คอยรับส่งคุณไปที่ผับบ่อยๆ ไง หญิงสาวก็หมดคิ้ว อ๋อ เออ ใครวะ ไหล่โบตกเล็กน้อยเหมือนจังหวะโบ๊ะบะในละครสามช่า โบเสียศูนย์ไปพักหนึ่ง ก่อนที่จะเหลือบเห็นแหวนนิ้วนางข้างซ้าย โบอึ้งเล็กน้อย นี่คุณมั่นแล้วเหรอ หญิงสาวพยักหน้าให้ จู่ๆโลกของโบแตกสลายลงทันที โบเข้าใจว่า 2 ปีที่ผ่านมาออยต้องเจอเรื่องหนักอยู่เหมือนกัน และทั้งสองก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน จึงได้แต่จำใจยอมรับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ค้างใจและต้องการคำตอบ หวังว่าออยจะจำโบได้ถึงไม่ได้อยู่ในฐานะคนเคยรู้จักกัน แต่อย่างน้อยก็อยากให้ออยจำเรื่องราวของเขาได้บ้าง แค่นี้โบก็ตายตาหลับแล้ว โบคว้าเอาโทรศัพท์และเปิดรูปเก่าๆที่เขาทั้งสองเคยถ่ายด้วยกัน นี่ไง ตอนที่เราเจอเธอครั้งแรก และนี่เป็นตอนที่เธอเมาแอ และนี่เป็นตอนที่เราไปซื้อของด้วยกันที่หน้าปากซอยไง หญิงสาวจ้องมองพักใหญ่ น้ำตาก็ค่อยๆไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว โบคิดแล้วว่าเรื่องสุดท้ายที่พูดไปคงสะเทือนใจไม่น้อย ที่เอาภาพนี้ให้ดูอีกครั้ง หญิงสาวเอ่ยขึ้นเบาๆ นี่พี่ออยเคยมีความสุขขนาดนี้เลยเหรอ โบหลุดจากอาการเศร้าโศกลงทันที พี่ออย พี่สาว หญิงสาวพยักหน้าให้และพยายามอธิบายว่า